ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัดดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัดเย้ ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัดดำเนินการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่กว่า สามพันสามร้อย เข็ม วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดธรรมาภิรตารามเขตดุสิตและชุมชนตรอกตรงข้ามวัดสะพานสูงเขตบางซื่อกรุงเทพมหานคร
ดีใจนะครับที่ทางดีไลท์เนี่ยได้มาทำโครงการที่มีประโยชน์เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันด้านการไข้หวัดใหญ่ให้กับเด็กและประชาชนในพื้นที่
วันนี้พี่อ๊อฟชนะพลมาให้กำลังใจแล้วก็มาฉีดวัคซีนเองด้วย
มันสั่นตุ๊บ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 โอ้เอาเรื่อง รู้สึกดีใจมากเลยนะครับ ที่เห็นพี่ๆในชุมชน แล้วก็น้องๆ นักเรียนมาร่วมกันฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ แล้วก็อยากจะขอบคุณนมเปรี้ยวดีไลท์มากๆเลยนะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ
เวลามีอาการเจ็บคอไอหรือเป็นหวัดการดื่มน้ำอุ่นจะช่วยบรรเทาอาการระคายคอทำให้ชุ่มคอบรรเทาเสมหะช่วยให้ร่างกายอบอุ่นและฟื้นตัวได้ดีขึ้นค่ะที่สำคัญนะคะการฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ก็ป้องกันได้ดีกว่าค่ะ
ภารกิจฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่จำนวน สามพันสามร้อย เข็มสำเร็จลุล่วงอย่างสวยงามขอขอบคุณนมเปรี้ยวดีไลท์โรงพยาบาลรวมใจรักสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครและอย่าลืมติดตามกิจกรรมดีๆแบบนี้ทางช่อง เจ็ด เอช ดี ในครั้งต่อไปวันนี้พวกเราลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ดีไลท์หน่วยกู้สู้หวัดเย้ สนับสนุนโดยนมเปรี้ยวดีไลท์และโรงพยาบาลรวมใจรัก